สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel นักรบแฟร์เท็กซ์ประกาศท้ายืนแลกหมัดจ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี ศึก ONE Fight Night 32 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 นักรบแฟร์เท็กซ์จอมบู๊อาวุธหนักวัย 26 ปีจากสุรินทร์เปิดประตูค่ายแฟร์เท็กซ์ต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชน อัปเดตความพร้อมล่าสุดผ่านกิจกรรมเช็คฟิต Open Workout ก่อนขึ้นชกไฟต์สำคัญพบกับจ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี นักสู้อาวุธคล่องวัย 23 ปีจากกรุงเทพในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ในศึก ONE Fight Night 32 ที่จะระเบิดความมันในวันที่ 7 มิถุนายนตามเวลาประเทศไทย โดยเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม นักรบแฟร์เท็กซ์ได้เปิดค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ในเมืองพัทยา โชว์เนื้อตัวล่าสุดผ่านกิจกรรมเช็คฟิตในบรรดาสื่อมวลชนได้เก็บภาพอย่างเป็นทางการ พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมก่อนลงศึกป้องกันตำแหน่งใน ranking จากจ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี ที่ไฟต์นี้จะเลื่อนชั้นขึ้นมาชกบนเวทีใหญ่เป็นครั้งแรก ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอกับนักมวยฝีมือดีอย่างจ้าวเสือใหญ่ จุดเด่นของน้องเขาคือความเร็ว และอาวุธที่หลากหลายจุกจิกออกได้ทุกลูก ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะสร้างปัญหาให้ผมได้แค่ไหน ต้องไปรอดูบนเวทีกันอีกที แต่วันนั้นผมก็จะพยายามบีบบี้เข้าไปเรื่อยๆ ไม่ปล่อยให้น้องเขาหนีได้มากนัก ผมเตรียมตัวฝึกซ้อมมาอย่างดี ซ้อมต่อเนื่องไม่มีหยุด เน้นทั้งสภาพร่างกายและความหนักของอาวุธทุกลูกเต็มที่ ผมมั่นใจว่าถ้าเป็นเรื่องความหนักความอึดความทนความใหญ่ ผมได้เปรียบจ้าวเสือใหญ่แน่นอน ส่วนจุดที่เสียเปรียบก็น่าจะเป็นเรื่องความเร็วครับ การถูกประกบให้มาพบกับนักสู้สายบู๊เช่นเดียวกันอย่างจ้าวเสือใหญ่ทำให้นักรบมั่นใจว่าเกมการชกจะต้องออกมาสนุกดุเดือดอย่างแน่นอน พร้อมส่งสารท้ารบไปหาคู่ชกวัย 23 ปี ที่กำลังห้าวสุดขีดจากผลการชนะ 4 ไฟต์ติด ให้กล้าที่จะมายืนแลกอาวุธกันตรงกลางเวที เพื่อวัดกันอย่างสมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายในไฟต์นี้ สำหรับรูปเกมในไฟต์นี้ ผมมั่นใจว่าแฟนมวยที่รอติดตามจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และขอฝากถึงจ้าวเสือใหญ่ว่าไฟต์นี้ไม่ต้องหนี มายืนวัดกันกลางเวทีไปเลย จะได้รู้กันไปเลยว่าใครเหนือกว่ากันครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิกา รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิกา ดูให้ตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ